สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งจะมาบอกวิธีการหุงข้าวเหนียวใบเตยแบบง่ายๆด้วยหม้อหุงข้าว หอมนุ่มอร่อยมากๆ ก่อนชมมากดให้กำลังใจครัวแม่ผึ้ง กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ อันดับแรกเรามาเตรียมใบเตยนะคะ ใบเตยสดประมาณ สี่ห้า ใบ นำมาตัดให้เรียบร้อย ใส่น้ำเล็กน้อยและนำไปปั่น เพื่อที่จะได้น้ำใบเตยสดสีเขียวหอมน่าทาน แยกน้ำใบเตยออกมาก็จะได้น้ำใบเตยนะคะ สีสวยสดอย่างนี้เลย แม่ผึ้งใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ หนึ่งถ้วยประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม ถ้าเป็นข้าวเหนียวใหม่จะมีความหอม แต่ต้องลดปริมาณน้ำลงนิดนึงค่ะ นำมาล้างน้ำสองครั้ง ข้าวเหนียวก็จะสะอาด เม็ดสวย พร้อมที่จะนำไปหุงแล้วค่ะ เคล็ดลับในการหุงข้าวเหนียวไม่ให้ติดหม้อ เราจะใช้ผ้าขาวบางใส่ลงไปที่ก้นหม้อ นอกจากไม่ติดหม้อแล้วนะคะ ก็ยังช่วยเก็บความชื้น แล้วก็ความนุ่มของข้าวให้นุ่มน่าทานอร่อยทั้งวัน นำน้ำใบเตยที่คั้นไว้มาใส่ลงในข้าวเหนียวค่ะ สีจะสวยสดมากๆเลยค่ะ ใบเตยที่คั้นไว้มีกลิ่นหอมด้วย เม็ดข้าวก็จะเป็นสีเขียวสวยอย่างนี้เลยค่ะ วัดปริมาณน้ำโดยใช้ปลายนิ้วชี้ค่ะ น้ำครึ่งหนึ่งของปลายนิ้วชี้ นำข้าวเหนียวไปหุงในหม้อหุงข้าว รอ สิบห้า นาทีค่ะ ว้าว มาเปิดดูข้าวเหนียวใบเตยของเราเลยค่ะ สีเขียวสด หอมนุ่มน่าทานมากๆ นี่ค่ะข้าวเหนียวใบเตยผลงานจากหม้อหุงข้าวของเราไม่ต้องง้อร้านแล้ว นุ่มน่าทานแล้วก็หอมฟุ้งมากๆเลย ถึงเวลาอร่อยแล้วมาชิมข้าวเหนียวใบเตยนุ่มๆกับหมูแดดเดียวกันเลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามครัวแม่ผึ้งนะคะ พบกับเมนูอร่อยๆและสาระดีๆได้ทุกวันเลยค่ะ